อยู่อย่างมีสติ ฝากกดติดตามเพื่อไม่พลาดเรื่องเล่าสนุกๆแฝงสารธรรมครับ ขอเสนอเรื่องเล่าที่มีชื่อว่า พายุฤดูร้อนกับโบกข้อมือสยบฟ้า บทที่หนึ่ง เมฆทูตมรณะ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในช่วงที่มีการจัดงานพิธีพุทธาภิเษกวัตถุมงคลครั้งใหญ่ ที่ทำอุทยานพระธาตุหมื่นหินจังหวัดกาฬสินธุ์ วันนั้นอากาศร้อนอบอ้าวผิดปกติ ท้องฟ้าในช่วงบ่ายที่เคยสดใส จู่ๆก็เริ่มเปลี่ยนสี จากสีฟ้ากลายเป็นสีเทา และกลายเป็นสีเขียวคล้ำ ซึ่งคนอีสานรู้ดีว่านี่คือสีของพายุลูกเห็บ หรือพายุฤดูร้อนระดับรุนแรง ลมเริ่มกระโชกแรงจนธงทิวในงานขาดกระจุย เต็นท์ผ้าใบที่กางไว้รับรองแขกเริ่มโยกคลอนเหมือนจะถอนรากถอนโคน ผู้คนในงานเริ่มแตกตื่น วิ่งหาที่หลบภัยกันจ้าละวัน ข้าวของเครื่องใช้ที่เตรียมไว้สำหรับพิธีมูลค่ามหาศาลกำลังจะเสียหาย เสียงชาวบ้านตะโกนว่า พายุมาแล้วหนีเร็ว พังแน่ๆ งานนี้พังแน่ๆ บทที่สอง ความนิ่งสงบสยบความเคลื่อนไหว ท่ามกลางความโกลาหลวุ่นวาย หลวงปู่ศิลาที่นั่งอยู่บนอาสนะ ท่านยังคงนั่งนิ่งสนิท สีหน้าเรียบเฉยเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น จีวรของท่านปลิวไสวไปตามแรงลม แต่ร่างของท่านมั่นคงดั่งหินผา ลูกศิษย์คนสนิทรีบวิ่งเข้าไปกระซิบ หลวงปู่ครับ เข้าข้างในเถอะครับ พายุลูกใหญ่มาก ฝนลงเม็ดแล้ว เดี๋ยวเปียกหมด หลวงปู่ศิลาค่อยๆลืมตาขึ้น ท่านไม่ลุกหนี แต่ท่านหยิบพัดยศ หรือบางตำนานบอกว่าท่านใช้แค่มือเปล่าขึ้นมา ท่านมองขึ้นไปบนท้องฟ้าที่กำลังดำทะมึน แล้วท่านก็โบกมือเบาๆไปทางซ้ายที ทางขวาที กิริยาของท่านนุ่มนวลเหมือนคนกำลังไล่แมลงวัน ไม่ได้มีการตะโกนร่ายคาถาเสียงดังอันใดๆ บทที่สาม แหวกม่านเมฆ วินาทีต่อมาสิ่งที่ทำให้คนทั้งงานต้องอ้าปากค้างก็เกิดขึ้น ก้อนเมฆมหึมาที่กำลังม้วนตัวจะถล่มลงมาตรงกลางลานพิธี จู่ๆมันเหมือนชนเข้ากับกำแพงแก้วที่มองไม่เห็น มวลเมฆดำทะมึนนั้นแหวกออกเป็นสองซีก ซีกหนึ่งไหลไปทางซ้าย อีกซีกหนึ่งไหลไปทางขวา อ้อมผ่านอาณาเขตของธรรมอุทยานไปอย่างเหลือเชื่อ สภาพความเป็นจริง รอบนอกวัด ฝนตกหนักชนิดมองไม่เห็นทาง ลมพายุพัดต้นไม้หักระเนระนาด ฟ้าผ่าเปรี้ยงปร้าง ภายในวัดมีเพียงลมพัดเย็นๆ และละอองฝนโปรยปลายลงมาเล็กน้อยพอให้ชุ่มฉ่ำ เหมือนเทวดาพรมน้ำมนต์ ไม่มีอะไรเสียหาย พิธีกรรมดำเนินต่อไปได้จนจบ บทที่สี่ ผู้ช่วยที่มองไม่เห็น หลังจากพายุผ่านพ้นไป ชาวบ้านต่างก็พากันเข้ามากราบสาธุการเสียงดังกึกก้อง ยกย่องว่าหลวงปู่มีอิทธิฤทธิ์ห้ามฝนได้ แต่เมื่อมีคนไปถามหลวงปู่ ท่านกลับตอบด้วยความถ่อมตัวตามสไตล์พระอริยะว่า เฮาบ่ได้ห้ามฝนดอก ฝนมันก็ตกตามฤดูกาลของมันนั่นล่ะ เราไม่ได้ห้ามฝนหรอก ฝนมันก็ตกตามฤดูกาลของมัน เห่าแค่บอกผู้เพิ่นดูแลรักษาที่นี่ ว่าขอเวลาจะคราวให้งานมันแล้วซะก่อน เพิ่นก็เลยซ้อยปัดเป่าไปทางอื่นซื่อๆ ลูกศิษย์ต่างรู้กันดีว่า ผู้ดูแลที่ท่านหมายถึง คือเหล่าพญานาคแห่งลุ่มน้ำชีน้ำเปล่า ที่คอยอุปถากดูแลหลวงปู่อยู่เสมอ เพราะพื้นที่แถบนี้เชื่อกันว่าเป็นวังนาคราชเก่าแก่